กราบทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะจ๊ะที่เขามาชมช่องน้องเนาะอ่าทางช่อง ดาด้า family นั่นเองนะจ๊ะมื้อนี้เอ่อน้องจะพา พี พี เอฟ ซี เข้ามาในเมืองอีกเนาะหรือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะท่านผู้ชม อันนี้น้องยืนอยู่ที่สกายวอล์คของหน้าห้างเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะทุกคนมื้อนี้พาเข้าในเมืองเด้อมาเบิ่งกันนะรถติดหลายขนาดเลยอันนี้จะเป็นทางเดินลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กอยู่หน้าห้างเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเป็นทางเชื่อมไปอ่าสี่แยกประตูน้ำหรือว่าเป็นทางเชื่อมไปอ่าบิ๊กซีราชดำริเนาะแล้วก็เป็นทางเชื่อมเข้าหาเกสรนะทุกคนจะเป็นแบบว่าเป็นเอ่อสกายวอล์กเส้นยาวหรือว่าเป็นอ่าสกายวอล์กอีกเส้นหนึ่งที่แบบว่าเชื่อมหลายๆห้างอีกนั่นเองเนาะอันนี้น้องก็จะมาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้ถ้าเราเฮ็ดคลิปเดียวมันจะยาวมากเลยเนาะอันนี้จะพามาอัปเดตอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลกันนะคะน้องทายนี่ยังบ่ทันมืดเนาะก็จะเป็นเวลาประมาณเอ่อสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนั่นเองนะตอนนี้เนาะยืนอยู่บนสะพานจะโคลงเคลงโคลงเคลงหน่อยหนึ่งนะทุกคนแบบว่า คนย่างหลายนั่นเองเนาะเย้ส่วนหลายเพิ่นจะมาช้อปปิ้งกันนะคะทุกคนหลายหลายนะหน้าห้างเซ็นทรัลเพิ่นน่าจะแบบว่านั่นเนาะมื้อนี้บ่มีกิจกรรมหยังเลยนะแต่บ่อนนั้นจะเป็นศูนย์อาหารเอ่อโซนศูนย์อาหารบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพิ่นบ่ทันเปิดบ่น้องก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งนะป๊าดมีแต่รถวันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศงามๆให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะคะทุกคนมื้อนี้จะคลิปนี้จะมาเน้นถนนหนทางเนาะหรือว่าเป็นอ่าถนนในเมืองนั่นเองนะเบิ่งเพิ่นขับรถนะอันนี้จะเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าทางเลี้ยวเลี้ยวไปอีกเลนหนึ่งบ่หรือว่าจั่งใดเป็นที่กลับรถบ่น้องว่ามันแคบโพดเนาะเวลาเพิ่นเลี้ยวนะ เอ๊ะต้องค่อยๆต่อกลกันไปนะโอ้บ่มีซ้ำบ่หรือว่าจั่งใดนี่ต้องใช้ความพยายามมากๆเลยเนาะถ้ารถแบบว่ายาวๆแหน่คือสิเลี้ยวบ่ได้เนาะน้องว่าอ๋อมีเจ้าหน้าที่เนาะทางนี้น่าจะทางออกจากห้างเกสรนำเนาะด้านล่างรถหลายถ้าบ่เซียนทางนั้นขับบ่เป็นดอกเนาะน้องคนหนึ่งแหละที่ขับบ่เป็นว้าวเพิ่นมีเจ้าหน้าที่โรงแรมมาโบกรถให้นำเจ้าหน้าที่ห้างนะบ่แม่นโรงแรมโทษทีสิพาไปเบิ่งจุดสกายวอล์กจุดนั้นเนาะเดี๋ยวสิถ่ายวิวอ่าลงอ่าทางสูงหรือว่าวิวอ่ากลางถนนให้เบิ่งนะอันนี้น้องถ่าย <laughs> บ่ชัดเจนปานใดเนาะเพราะว่ายังอยู่สกายวอล์กอยู่นะท่านผู้ชมแบบยังเห็นอยู่เนาะว้าวทักป้ายโฆษณาเพิ่นเนาะใหญ่ใหญ่ย่านนี้บอกไว้เลยว่าโอ้โฮคนหลายนักท่องเที่ยวหลายมากๆเลยนะแน่นเลยรถก็หลายนำนะอันนี้แม่นทางเข้าบิ๊กซีนะจ๊ะท่านผู้ชมทางเข้าบิ๊กซีราชดำเนินบ่หรือว่าแม่นบ่ถ้าน้องเว้าผิดต้องขออภัยเนาะแต่ว่าคลิปนี้น้องจะมาเน้นอ่าอ๋อบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แพลทินัมก็ย่างไปทางนี้ได้นะโนโวเทคแพลทินัมมันไปทางนี้ได้เลยนะทุกคนมื้อนี้จะมาเก็บภาพบรรยากาศชิลๆหรือว่าภาพบรรยากาศงามๆรถหลายเนาะคนหลายนั่นเองนะเป็นในเมืองอีกจุดๆหนึ่งเลยย่านประตูน้ำหรือว่าย่านเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะคนหลายมากๆเลยโอ้ส่วนหลายเพิ่นก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศคือกันเนาะแล้วก็มาซอบมาเซลฟีนั่นเองนะมาแบบว่าหาเบิ่งยากนะที่จะเห็นภาพแบบนี้นะทุกคนคนมาใช้บริการหลายอะไรเนาะ มาเบิ่งไกลๆนะเบิ่งนะทางขึ้นทางลงทางเข้าห้างนะทุกคนแบบโอ้โฮเยอะมากอ่ะซูมให้เบิ่งเลยอาจจะบ่ชัดปานใดต้องขออภัยหลายๆเนาะเพราะคนหลายอีหลีนะสุดจัดย่านนี้บอกได้เลยนักท่องเที่ยวแน่นคาราเบลเต็มคาราเบลเลยจ้าหลายมากๆเลยทุกคนถ้ามาบ่อนนี้แม่นขาดบ่ได้เลยก็แม่นจุดมุมมุมนี้เลยนั่นเองนะเออจะให้เบิ่งนะคนหลายหลายทุกคนเออถูกใจขาช็อปเลยเนาะเป็นอ่าแมคซิมัมประตูน้ำหรือว่าเป็นอ่าตลาดประตูน้ำหรือว่าตลาดอ่าอินเดียบ่เพิ่นเอิ้นเนาะน้องก็ถ้าเว้าผิดต้องขออภัยหลายๆนะเพราะว่าน้องเคยไปยามกลางคืนเนาะช่วงหนึ่งแบบไปกับน้องปันตะวันนะทุกคนคนหลายหลายนะแต่มื้อนี้คือสิไปบ่ฮอดมาฮอดแต่ตอนส่ำนี้แหละเนาะมาเบิ่งคลิปนี้จะเน้นๆแบบว่ามาเบิ่งรถหรือว่าเบิ่งถนนหนทางหรือว่าเบิ่งย่านในเมืองนั่นเองนะทุกคนแบบว่าโอ้โฮหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าหน้าห้างบิ๊กซีเนาะราชดำนิราชดำริบ่หรือว่าบิ๊กซีหยังนะเอ่อน้องก็ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกนะภาพบรรยากาศป๊าดเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามนะมุมนี้มักแรงขนาดสุดยอดเนาะงามอีหลีโอ้มักป้ายโฆษณาเพิ่นต้นคริสต์มาสเพิ่นก็บ่ทันเก็บเนาะหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แบบโอ๊ยจุดๆนี้ไผมาก็เซลฟีนะทุกคนป้ายต่างประเทศเลยเนาะป้ายโฆษณาเพิ่นบักใหญ่มันคนส่ำมดเลยแบบว่าคนมาหลายอีหลีส่วนหลายจะมาเซลฟีกันนะ <laughs> ส่วนหลายแบบว่าคนย่างผ่านนี่ต้องจับกล้องขึ้นมาเซลฟีกันนะทุกคนเพราะว่าแบบวิวมันได้เนาะภาพภาพสวยงามแล้วก็เป็นแบบว่ามุมที่แบบเหมาะกับการเซลฟีมากๆเลยนะมาเบิ่งทางขึ้นทางลงของเอ่อทางเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้น้องมาย่างมาอีกเอ่อสะพานลอยแบบอันหนึ่งเนาะคนหลายหลาย โอ้รถก็หลายคนก็หลาย สนใจรถแรงอีหลีเนาะหลายอีหลีสุดจัดก็ย่านนี้ล่ะถ้าไผสิมา <laughs> ถนนเส้นนี้ทำใจเผื่อแหน่เด้อทุกคนเพราะว่ารถติดแรงแรงขยับนิดเดียวนิดเดียวเนาะรถติดอีหลีเพราะว่าคนหลายแหน่เนาะมาเบิ่งมุมนี้กันบ้างเอาล่ะเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้น้องก็เน้นเก็บภาพบรรยากาศหรือว่ามาเก็บความสวยงามเนาะมารีวิวอ่าถนนหนทางหรือว่าสถานที่ที่แบบว่าคนในเมืองหรือว่านักต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะเพิ่นมักมาเที่ยวหรือว่าเพิ่นมักมาอ่าเดินย่านนี้ก็ว่าได้เนาะเป็นย่านอ่าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าย่านประตูน้ำนั่นเองนะมันเชื่อมกันหลายๆห้างเลยเนาะถ้าน้องเว้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยหลายๆนะทุกคนอันนี้ก็แบบว่าน้องก็อยากเก็บภาพบรรยากาศที่น้องมาเที่ยวหรือว่าน้องแบบว่าได้ผ่านมาในทางนี้ว่าซั่นซะเนาะก็ได้อัดคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ให้ พี เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะคะทุกคนถ้าไผมักคลิปน้องก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อมาเป็นกำลังใจให้น้องหรือว่ามาเป็นเพื่อนกันหลายๆเนาะคอมเมนต์น่ารักๆมาได้เลยเนาะจ้ะท่านผู้ชมมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสบายดีสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อ